From the same place that you
สวัสดีค่ะ ทักทายจากฝั่งประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้เรามากินบาร์บีคิวปิ้งย่างกันนะคะ ที่บ้านเพื่อนของสามีค่ะ เราจะมาที่นี่กันปีละครั้งนะคะ มาทีไรไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ อาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิวเบอร์เกอร์แอดและเครื่องดื่มนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กชายไอแซคนะคะเกตเตรียมตัวแล้วค่ะ เตรียมตัวจะลงอ่างอาบน้ำนะคะ ที่ประเทศอังกฤษเราจะเรียกว่า hot tub ค่ะ ตอนนี้นะคะไม่ยอมให้คุณพ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ แป๊บเดียวเองค่ะ ลงมาแล้วค่ะ <laughs> ลงมาเล่นกับพี่ๆแล้วนะคะ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
Hello.
เด็กๆชอบมากเลยซัมเมอร์ที่นี่นะคะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเล่นน้ำใน hot tub แล้วค่ะ ส่วนตัวคุณแม่นะคะ ก็มานั่งชิลๆจิบชิลๆจิบเบียร์ไปเลยค่ะ